นี่ วันนี้เราจะมาทำเมนูเด็กหอไข่ดาวในหม้อหุงข้าวกันนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวที่พี่แคทกับครอบครัวหุงกินกันปกติอยู่แล้ว เอาไข่ใส่รับรองไม่บูดแน่นอนค่ะ ข้าวพี่แคทเราไปล้างแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเช็ดให้มันแห้งแล้วก็เอาไปหุงใส่หม้อไปเลย ข้าวเราก็สุกแล้ว นี่ เดี๋ยวจะเอาไข่ใส่นะคะ เริ่มเลยนะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ โอ้ย แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ มาดูค่ะว่ามันจะสุกหรือยังโอ้ นี่ได้แล้ว มาลองกินกันนะคะ โอ้ยสุกพอดี นี่ยางมะตูม น้องแยมชอบมากไข่ยางมะตูม เด็กๆเด็กหอต้องไปทำกินแล้วนะคะ อร่อยมาก ไปลองทำตามกันดูนะคะ เมนูเด็กหอไข่ดาวในหม้อหุงข้าว